สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพระบ้านพระเหมาราคาเริ่มต้นหลักร้อยนะคะ อี พี ที่ สี่ร้อยสาม แล้วนะคะ เหมือนเดิมค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางเช่นเคยค่ะ ปลายทางบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาท ลูกค้าโอนมีส่วนลดให้ค่ะ แอดไลน์หรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สี่ หก สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สี่ หก สี่ สี่ ศูนย์ นะคะ รับประกันตรงปกที่ลงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จ้า ขอแค่แจ้งปิดเป็นหมายเลขให้ชัดเจนนะคะ เดี๋ยววันนี้เราเริ่มจากหมายเลขที่หนึ่งกันเลยดีกว่านะคะ ทุกคลิปทุก อี พี แจ้งราคาชัดเจนนะคะ เพราะฉะนั้นตัดสินใจ ตัดสินใจดีๆก่อนปิดนะคะ ตัดสินใจ ตัดสินใจดีๆก่อนปิดนะ ไม่ชอบก็ให้ผ่านก่อนนะคะ แต่ว่าฝากดูคลิปให้จบให้ทีนะคะ บางรายการก็มีข้อมูลให้นะคะ บางรายการก็ไม่มีข้อมูลให้นะคะ เพราะว่าบางท่านก็ไม่ทราบจริงๆ เหมือนหนูนี่แหละ หนูก็ไม่รู้จริงๆ ทุกคลิปนะคะ เราแจ้งชัดเจนนะคะ แต่ละรอบนะคะ ราคามาแตกต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ พี่ๆก็ดูดีๆนะ พยายามแบบ ส่องให้ดูชัดๆ นะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะ เลี่ยมแบบเดิมๆเลยนะคะ เลี่ยมแบบเดิมๆเลย เก่าๆเลยนะคะนี่ค่ะ มาแบบไหนไปแบบนั้นเลยนะคะ นะคะ ให้ดูแบบ รอบๆเลยนะ เนี่ยเลี่ยมเดิมๆเลยนะคะ เก่ามากนะคะ องค์นี้ หมายเลขหนึ่ง ชัดไหมเอ่ยนะคะ หมายเลขที่หนึ่งนะ หมายเลขที่หนึ่ง เก้าร้อยเก้าสิบบาทจ้า ต่อมาค่ะ หมายเลขที่สอง นี่ค่ะ หลวงปู่ทวดนะคะ ปีสี่สองสี่เก้าเจ็ดนะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ให้ดูรอบๆเลยนะคะ เก่ามากนะคะ องค์นี้ ด้านหลัง หลวงปู่ทวดค่ะ ปีสองสี่เก้าเจ็ดนะคะ องค์นี้เก่ามากค่ะ มีความเก่า สวยด้วยนะคะ เก้าร้อยเก้าสิบบาทจ้า เก้าร้อยเก้าสิบนะคะ เก้าร้อยเก้าสิบบาทนะ ต่อเลยหมายเลขที่สามนะคะ หมายเลขที่สาม หมายเลขสามนะคะ นี่ค่ะ มาพร้อมกรอบแล้วนะคะ หลวงพ่อคูณค่ะ เจริญพร เมตตามหานิยมนะคะ วัดบ้านไร่สองห้าสามหกค่ะ เจริญพรหลวงพ่อคูณนะ หมายเลขสาม หกร้อยเก้าสิบจ้า หกร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ต่อมาหมายเลขที่สี่ค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อจงค่ะ วัดหน้าต่างนอกนะคะ ปีสองสี่แปดห้าค่ะ ฝากขอคอมเมนต์ของหัวใจคนละหนึ่งดวงก็ได้นะคะ ด้านหลังนะ หมายเลขสี่ค่ะ หมายเลขสี่นะคะ หลวงพ่อจงนะคะ วัดหน้าต่างนอกค่ะ หกร้อยเก้าสิบบาทนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อจงนะ ต่อมาหมายเลขห้าต่อเลยนะคะ ปกหลวงพ่อใจค่ะวัดเสด็จนะคะ ปกหลวงพ่อใจวัดเสด็จเป็นเนื้อเมฆพัดค่ะ หมายเลขห้าจ้า หมายเลขห้านะคะ สี่ร้อยเก้าสิบจ้ะ หมายเลขหกนะคะ เหรียญหล่อโบราณค่ะ หลวงพ่อวัดบ้านแหลม ด้านหลังนะ เนี่ยค่ะ หมายเลขหกค่ะ เหรียญหล่อโบราณนะคะ หลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะ สี่ร้อยเก้าสิบจ้ะ ต่อมาเลยนะคะ หมายเลขที่เจ็ดต่อเลยนะ หมายเลขเจ็ดนะคะ มวลสาร ชัดเจนนะคะนี่ค่ะ ถ้าไม่ชัดเจนอย่าลืมแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมนะคะ ขอบ ด้านหลังค่ะ หมายเลขเจ็ดจ้า หมายเลขที่เจ็ดนะคะ หมายเลขเจ็ดนะ สี่ร้อยห้าสิบค่ะ สี่ร้อยห้าสิบนะคะ ต่อมาหมายเลขแปดเลย ขอบนะคะ ด้านหลังนะ หมายเลขแปด หมายเลขแปดนะคะ หมายเลขแปด สี่ร้อยห้าสิบจ้า ขอบนะคะ หมายเลขเก้าจ้ะ หมายเลขเก้านะคะ สี่ร้อยห้าสิบค่ะ ด้านหลังนะ หมายเลขสิบ หมายเลขที่สิบนะคะ หมายเลขสิบ สี่ร้อยห้าสิบจ้ะ ต่อมาเลย สิบเอ็ดนะ หมายเลขสิบเอ็ดนะคะ หมายเลขสิบเอ็ด หลวงพ่อเพชรค่ะ ปีสองสี่แปดหนึ่งนะคะ จังหวัดพิจิตรค่ะ ด้านหลังนะ หมายเลขสิบเอ็ดจ้า สี่ร้อยห้าสิบค่ะ ต่อเลยนะคะ สิบสอง ขอบนะคะ ขอบ ด้านหลังนะ หมายเลขสิบสองนะคะ สี่ร้อยห้าสิบจ้า ต่อมานะคะ สิบสาม ด้านหลังค่ะ หมายเลขสิบสาม สี่ร้อยห้าสิบค่ะ ต่อมานะคะสิบสี่นะ นี่ค่ะมีรอยจานด้วยนะคะด้านบนมีรอยจานด้วยนะคะ หลวงพ่อแดงค่ะหลวงพ่อเจริญ ด้านหลังนะ หมายเลขสิบสี่ หมายเลขสิบสี่นะคะหมายเลขสิบสี่นะสี่ร้อยห้าสิบจ้ะ ต่อมานะคะหมายเลขสิบห้า พระปิตาเก่าไม่ทราบที่นะคะ อ๋อขออภัยค่ะหมายเลขสิบห้ามีข้อมูลอยู่นะหมายเลขสิบห้าเป็นพระปิตาเนื้อสำริดนะคะสายเขมรค่ะ เก่ามากนะคะ นี่ค่ะ หมายเลขสิบห้าจ้า สี่ร้อยห้าสิบค่ะหมายเลขสิบห้า สี่ร้อยห้าสิบบาทจ้า ต่อเลยนะคะสิบหกนะ สิบหกนะคะหลวงปู่ทวดปีศูนย์ห้าค่ะ คางขีดนะคะเนี่ยค่ะให้ดู ชัด ได้มาหลากหลายที่หลากหลายราคานะคะเอ่อแต่ละที่ราคามาทุนมาต่างกันนะคะ แต่ว่าบวกกำไรไว้ ร้อยสองร้อยบางทีก็ลดไปก็เหลือไม่เท่าไหร่ <laughs> บางทีก็อยู่ตัวก็มี หลังหนังสือใหญ่นะคะหลังหนังสือใหญ่ หมายเลขสิบหกค่ะ หมายเลขสิบหกนะสี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ ต่อมาค่ะสิบเจ็ดค่ะ หมายเลขสิบเจ็ดเลี่ยมกันน้ำแล้วนะคะ ด้านหลัง สิบเจ็ด สี่ร้อยห้าสิบค่ะ เออหมายเลขสิบเจ็ดนะคะ หนูลืมแจ้งขุนแผนบ้านกลางนะคะ สุพรรณบุรีนะคะ หลวงพ่อคูณนะคะ วัดบ้านไร่ค่ะ ขอบนะ ด้านหลัง หมายเลขสิบแปด หมายเลขสิบแปดนะคะ หมายเลขสิบแปด สิบแปดถึงรายการสุดท้ายนะคะ สองร้อยเก้าสิบนะ ต่อมาค่ะ สิบเก้า หลวงพ่อเอียนะคะ หมายเลขสิบเก้าจ้ะ สิบแปดถึงรายการสุดท้ายนะคะ สองร้อยเก้าสิบนะคะ ราคาเดียวเลยอย่าลืมนะ หลวงพ่อจงนะคะ ด้านหลัง หมายเลขยี่สิบ หลวงพ่อจงนะคะ หมายเลขยี่สิบนะ หลวงพ่อผาง วัดอุดมคงคาคีรีเขตนะคะ ด้านหลังนะ ยี่สิบสามพฤศจิกายนหนึ่งสองนะคะ หมายเลขยี่สิบเอ็ดจ้ะ ต่อมานะคะยี่สิบสอง ขอบ ด้านหลัง ในงานวางศิลาฤกษ์นะคะ จังหวัดนครนายก หมายเลขยี่สิบสอง ต่อมาเลยนะคะยี่สิบสามนะ รุ่นรับเสด็จนะคะยี่สิบแปดมิถุนายนสามหกค่ะหลวงพ่อคูณนะคะ ด้านหลังนะ หมายเลขยี่สิบสามจ้ะ ต่อมานะคะยี่สิบสี่นะ ด้านหลังนะคะ หมายเลขยี่สิบสี่จ้ะ ต่อมานะคะยี่สิบห้า ด้านหลังนะคะ หลวงปู่โต๊ะนะคะวัดประดู่ชิมพลี หมายเลขยี่สิบห้าจ้าหลวงปู่โต๊ะนะคะ ต่อมายี่สิบหกค่ะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ พระอาจารย์ทิมสองห้า สองสอง หมายเลขยี่สิบหกจ้ะ ดูหมายเลขให้ชัดเจนนะคะเพื่อป้องกันความผิดพลาดนะ ต่อเลยนะคะยี่สิบเจ็ด หลวงปู่หลิวนะคะหลวงปู่หลิวนะ ด้านหลัง หมายเลขยี่สิบเจ็ดค่ะ ตัวเลขหาย หมายเลขยี่สิบเจ็ดนะคะ อย่าลืมนะ สิบแปด ถึงรายการสุดท้ายนะคะ สองร้อยเก้าสิบ นะคะ ราคาเดียวนะ หลวงพ่อทวดนะคะ วัดช้างให้ค่ะ เหยียบน้ำทะเลจืด ขอบ ใต้ร่มเย็นค่ะ พระครูวิสัยโสพลนะคะ วงเล็บทิม พศสองห้าสองหกค่ะ เสาห้านะคะ หมายเลขยี่สิบแปด ต่อมาเลยนะคะ ยี่สิบเก้านะคะ เนี่ยค่ะ เป็นล็อกเก็ตหลวงปู่หงนะคะ ด้านหลังณเมตินะคะ สุสานทุ่งมูลจังหวัดสุรินทร์ สองห้าห้าสาม หมายเลขยี่สิบเก้าจ้ะ สามสิบ สามสิบนะคะ เลี่ยมกันน้ำไว้แล้ว เนี่ยค่ะ เข่ามากนะคะ ด้านหลังนะ อ่ะ หมายเลขสามสิบจ้ะ หมายเลขสามสิบนะคะ หมายเลขสามสิบ สองร้อยเก้าสิบนะคะ ทั้งหมดนะคะ วันนี้ก็เป็น อี พี ที่ สี่ร้อยสาม นะคะ รับประกันตรงปกที่ลงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จ้า ขอแค่แจ้งหมายเลขให้ชัดเจนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปต่อๆไปค่ะ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ